PN Build in พาส่องร้านคลังปัญญาจังหวัดราชบุรีค่ะ แวะทักทายเจ้าของร้านกันหน่อยจ้า พี่ปุ๊พามารีวิวผลงานรีโนเวทร้านยานะคะ ก่อนจะมาเป็นร้านยาสวยๆ มีขั้นตอนการทำงานอย่างไร มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าวัดพื้นที่และคุยรายละเอียดงาน สำหรับร้านนี้มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด จึงต้องออกแบบทุกพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หลังจากออกแบบเสร็จแล้ว ทีมช่างจะเข้ารื้อถอนพร้อมติดตั้งงาน มาชมผลงานรีโนเวทร้านยาไปพร้อมๆกันค่ะ ร้านยาโทนสีลายไม้เป็นสีที่กำลังมาแรงช่วยให้ร้านดูอบอุ่นค่ะ โต๊ะให้คำปรึกษาด้านยา ตกแต่งไฟและติดอักษรนูนค่ะ ด้านในโต๊ะให้คำปรึกษามีลิ้นชักพร้อมกุญแจล็อก เคาน์เตอร์คิดเงินมีชั้นวางของด้านหน้าหยิบของได้ง่าย ตู้สต็อกสำรองยาติดป้ายชัดเจน ม่านปิดตู้ยา PN Built in ก็แถมให้ฟรีค่ะ ด้านบนของตู้จัดทำเป็นชั้นวางและตู้เก็บของ ตู้ฝั่งติดกระจกด้านข้างร้านทำเป็นตู้โปร่งไม่มีแผ่นหลัง ทำให้ร้านดูสว่างขึ้น มีประตูบานสวิงสำหรับกั้นทางเข้าออกส่วนเภสัชกร ตู้ในฝั่งโซนเภสัชกรด้านหลังตู้ติดกระจกเงาทำให้ร้านดูกว้างขึ้นค่ะ มีป้ายแพ้ยาตั้งโต๊ะแถมให้ฟรีค่ะ นอกจากนี้ยังมียาที่วัดส่วนสูงและข้อความบอกโซนพื้นที่ในร้านยาค่ะ
ป้ายหมวดหมู่
แวะพักแกะกล่องสุ่มกันหน่อยค่ะ ร้านขายยาคลังปัญญา อยู่ปากซอยแม้นรำลึก7เยื้องคาเฟ่อเมซอนนะคะ ติดตามร้านได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ร้านขายยาเปิดให้บริการทุกวันจ้า มีเภสัชกรให้คำปรึกษาตลอดเวลาเลยค่ะ แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เภสัชกรใจดี รออยู่นะคะ อยากเปิดร้านยาปรึกษา PN Build in นะคะ